เกิดอะไรขึ้น คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ มีแขกมานะครับนั่นนะ พยายาม เรียกร้องนะครับ หา อยากเข้ามานะครับ นู่นนู่นครับ เมื่อกี้นอนไปนอนแล้วนะครับ
ประมาณ15
ประมาณ15 นาทีนะครับกลับมาใหม่นะครับ หวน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  ไปนอนได้แล้ว
เพื่อน นอนของเขานะคือเท่านี้แล้วเขาก็ตื่น
ไข่นุ้ยไปนอน
แบบนี้
ไป นอน
อยากให้เราเล่นด้วย
โอ้ยพรุ่งนี้ค่อยเล่นด้วยพ่อเจ็บเข่าอยู่ลูก
จะอารมณ์แบบมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
พ่อเจ็บเข่าอยู่ลูก
มาเล่นกับหนูหน่อย แบบนี้
โอ้โหกระจกผม จะไหวไหมเนี่ยดูยิ่งอ้วนๆอยู่นะครับ นางไม่ยอมนะครับสงสัยต้องได้ปิดไฟนอนนะ <laughs> ตอนนี้ ไข่นุ้ยไปนอนลูก ดูนาง
อ่อนเป็นเด้อ พี่ฟ้องเป็นแท้
พี่ฟ้องด้วย โอ้ อ่าน <laughs> อาการของมา นอนคืนแรกนะครับของ เด็กหญิง ไข่นุ้ย ไม่รู้สองแอดจะ ได้หลับได้นอนไหมนะครับ นวล
แรงเยอะ
นี่คืออาการของการเลี้ยงน้องหมาตัวเดียวนะครับ ถ้าเราเลี้ยงเป็นคู่นะเขาจะไม่กวนเรานะครับอันนี้แหละนะครับ ถ้าเลี้ยงตัวเดียวมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะอยากอยู่กับคนตลอดเวลานะครับ ซึ่งเราก็เลี้ยงไม่ได้เพราะว่าวันนี้เราได้ตัวเดียวพ่อเอามาให้ตัวเดียวนี่ก็บุญหลายแล้วนะครับ แอดก็
ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน เหมือนกับว่า
เป็น
วันนี้นะเขาหลับไปนิดนึง เขาลืมตาขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
เขาก็จะร้อง
ผมนี่เลี้ยงหมามาน่าจะ10 กว่าตัวแล้วนะครับ ตั้งแต่เด็กนะครับ เป็น10 กว่าตัวแล้วนะครับ ทั้งตัวปัจจุบันที่ยังเหลืออยู่ก็หมีนี่นะครับหมีตัวดำๆนะ แต่น่าจะประสบการณ์น่าจะ10 กว่าตัวแล้ว ที่ล้มหายตายจากไปตามอายุไขนะครับตาม วาระนะครับ ก็ปกติเลี้ยงตัวเดียวจะเป็นอย่างนี้ครับ ตีสองตีสามก็ต้องได้ตื่นมาดูเขานะครับ บางที เห็นร้องๆบางทีหิวนม บางทีหิวข้าว บางทีต้องได้ลงไปดู แต่บางทีลงไปดูก็ไม่มีอะไรนะ บางทีร้องเฉยๆนะครับ เหมือนแบบ อยู่ตัวเดียวแล้วเหงาอะไรประมาณนี้นะครับนะ หลังจากที่กระโดดกระโดดโลดเต้นนะ ตอนนี้ก็ พ่อไม่สนใจก็หมอบแล้วนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็ จะไปหาที่นอนนะ แล้วก็จะกลับมาใหม่ <laughs> จะเป็นอยู่แบบนี้นะครับ ตั้งแต่ผมเข้ามา จากไป ออกกำลังกายนะฮะ ว่า พรุ่งนี้ค่อยเล่นลูก พรุ่งนี้ค่อยเล่น อยากให้คุยด้วย อยากให้คุยด้วย โอ้ย ไข่หนุ่ยเอ้ย ปวด เด็กชาย เด็กหญิงนุ้ย เด็กหญิงไข่นุ้ย ปวด อยู่ข้างนอกนั่นแหละ ไข่นุ้ย อยู่ข้างนอก เอาเข้ามาไม่ได้ครับ เขากัดพรมนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางวัน ถ้าเราอยู่ด้วยค่อยเอาเข้ามา แต่ตอนนอนเนี่ย เกิดตอนคืนมาเกิดเขา แทะพรมนี่เสร็จเลยนะพรม เพราะว่าตอนที่เรานั่งกินข้าวอยู่แล้วเอาเข้ามาเล่นเขาก็ยังดื้อนะครับ ขึ้นที่นอนนะครับ <laughs> อุ้ย โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เด็กหญิงนุ้ย เด็กหญิงไข่นุ้ยโวยวายนะครับนู่นน่ะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ